เกียงอุย ลูกผู้ชายแห่งจ๊กก๊ก ในยุคที่จ๊กก๊กไร้ซึ่งขงเบ้งและห้าทหารเสือ เกียงอุย ศิษย์เอกของขงเบ้ง คือผู้ยืนหยัดปกป้องจ๊กก๊กในบั้นปลาย และรักษาเอกราชของจ๊กก๊กเอาไว้ได้นานกว่า สามสิบ ปี เกียงอุยผู้นี้แรกเริ่มเดิมทีอยู่กับวุยก๊ก เป็นลูกน้องของม้าจิ้นเจ้าเมืองเทียนซุย ในคราวที่ขงเบ้งยกทัพขึ้นเหนือครั้งที่หนึ่ง ม้าจิ้นได้ส่งเกียงอุยออกไปรับมือกับขงเบ้ง ขงเบ้งเมื่อรู้ถึงความเก่งกาจฉลาดหลักแหลมของเกียงอุย จึงได้วางอุบายหวังจะได้ตัวเกียงอุยมาอยู่ด้วย ขงเบ้งถึงขนาดออกปากว่านับตั้งแต่บังทองจากไป ตัวเขาไม่เคยพบเจอใครที่มีสติปัญญาขนาดนี้มาก่อน หลังจากขงเบ้งจากไป เกียงอุยก็เป็นผู้สืบทอดพิชัยสงครามของขงเบ้ง และยังยึดมั่นในแนวทางรุกดีกว่ารับ จึงทำให้จ๊กก๊กยังอยู่รอดปลอดภัยมาตลอด เกียงอุยแม้จะได้ชื่อว่าเป็นผู้สืบทอดขงเบ้ง แต่ความเก่งกาจก็ไม่ได้เทียบเท่ากับอาจารย์ เกียงอุยต้องเจอศึกทั้งภายนอกและภายใน ภายในมีการเมืองภายนอกมีสงคราม เกียงอุยถูกโจมตีจากการเมืองภายในอยู่บ่อยครั้ง เพราะการที่ก่อสงครามบุกขึ้นเหนือหลายต่อหลายครั้ง ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและชีวิตผู้คนของจ๊กก๊กเหลือคณานับ สุดท้ายเมื่อวุยก๊กบุกเข้าตีจ๊กก๊กพร้อมกันหลายทาง เกียงอุยที่คอยเฝ้าชายแดนเพื่อรับมือกับทัพของจงโฮย ได้มีจดหมายส่งไปยังพระเจ้าเล่าเซียนให้คอยเตรียมการป้องกัน แต่ก็ถูกขันทีฮุยโฮสกัดข่าวไม่ให้ทราบไปถึงพระเจ้าเล่าเซียน สุดท้ายเมื่อเต็งงายขุนพลวุยก๊กที่บุกมาอีกทาง ใช้แผนพิสดารบุกฝ่าเส้นทางมรณะ บุกพิชิตได้ถึงเมืองหลวงจ๊กก๊ก กว่าพระเจ้าเล่าเซียนจะรู้ตัวก็สายเสียแล้ว พระเจ้าเล่าเซียนจึงทำได้แค่ยอมจำนนเพื่อรักษาชีวิต เกียงอุยที่สกัดจงโฮยอยู่ที่ชายแดนก็ไม่เคยได้ทราบข่าว มารู้อีกทีเมื่อมีราชโองการจากพระเจ้าเล่าเซียนให้ทหารยอมจำนน สร้างความคับแค้นใจให้กับเกียงอุยและทหารจ๊กก๊กอย่างมาก ที่ต้องโยนดาบยอมจำนนทั้งที่ป้องกันดินแดนมาโดยตลอด แม้จ๊กก๊กกำลังจะดับสูญแต่ด้วยสัญญาที่ให้ไว้กับอาจารย์ขงเบ้ง ในการสืบทอดปณิธานฟื้นฟูราชวงศ์ฮั่น เกียงอุยก็ยังวางแผนแกล้งยอมจำนนต่อจงโฮย และอาศัยความบาดหมางระหว่างจงโฮยกับเต็งงาย ในการหาทางคืนเอกราชให้แก่จ๊กก๊ก แต่เมื่อจ๊กก๊กหมดแล้วซึ่งวาสนา แผนการของเกียงอุยก็รั่วไหลออกไป และเป็นที่มาของฉากชีวิตสุดท้ายของเกียงอุย ที่ตะโกนต่อฟ้าถึงความคับแค้น ที่ไม่อาจสานต่ออุดมการณ์นี้ได้ ก่อนจะปิดชีวิตตัวเองลงท่ามกลางทหารวุยก๊กที่รุมล้อมเข้ามา นับเป็นการปิดฉากชีวิตของขุนพลเอกคนสุดท้ายของจ๊กก๊ก เกียงอุยใช้เวลาทั้งชีวิตในการปกป้องรักษาจ๊กก๊ก แม้ขงเบ้งจะจากไปกี่สิบปี แม้จะถูกสั่งให้ยอมจำนน แต่ตัวเกียงอุยไม่เคยลืมสัญญาที่ให้ไว้กับอาจารย์ ยังคงวางแผนในการกอบกู้จ๊กก๊กคืนกลับมา เกียงอุยทำทุกหนทางจวบจนวาระสุดท้ายของชีวิต เพราะเป็นคำสัญญาที่มีต่อขงเบ้ง คำสัญญาจากลูกผู้ชายนามว่า เกียงอุย